สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART 9 วิธีแก้ปัญหาท่อน้ำตัน วันนี้จะมาพูดถึงวิธีในการแก้ปัญหานะครับ เรื่องของท่อน้ำตัน หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหานะ เช่น อ่างล้างหน้าเนี่ยมีท่อตันน้ำไม่ยอมไหล หรือว่า ซิงค์ล้างจานนะครับตันเพราะว่ามีเศษอาหารไปติดอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ปวดหัวอยู่แล้วบางคนเนี่ยก็เป็นบ่อยทีเดียวนะครับ ถึงจะใช้วิธีการตะกร้ามากองอะไรต่างๆ บางทีก็ยังมีหลุดลงไป แล้วทำให้เกิดการตันหรือระบายน้ำช้ากว่าควรที่ควรจะเป็นนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยถือว่าเอาสิ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับ เป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยนั่นเองก็คือ 9 วิธีในการแก้ปัญหาท่อน้ำตันแบบง่ายๆนั่นเองซึ่งเชื่อว่านะครับแม่บ้านหรือว่าพ่อบ้านหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เคยเจอปัญหาท่อน้ำตันนะครับ ท่อน้ำในที่นี้ก็จะเป็นพวกอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้านะครับ ซึ่งน้ำต่างๆเนี่ยตัน แล้วเราจะมีวิธีแก้ยังไงแบบง่ายๆก่อนนะ เพราะว่าถ้ายากๆไปจ้างช่างเนี่ยมันก็คงจะวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ตัวเองได้ด้วยตัวเองเนี่ยจะแก้อย่างไรนั่นเองครับ มีทั้งหมด 9 วิธีนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเริ่มจากวิธีแรกกันก่อนเลยนะ วิธีแรกนะเป็นวิธีที่ผมเคยใช้เลยแล้วกัน วิธีแรกก็คือผมใช้ โซดาไฟนั่นเองครับ โซดาไฟเนี่ยก็คือเราใส่ลงไปใช่ไหมแล้วก็มันก็จะกัดนะ ซึ่งเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งสามารถที่จะพวกแก้ปัญหาส้วมอุดตันบางทีเขาใช้วิธีนี้นะ แต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าโซดาไฟนะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูงนะถุงมืออาจจะต้องใช้ถุงมือยางแว่นป้องกันสายตานะครับ หน้ากากอนามัยนะ แล้วก็ลงมือการเทจริงๆก็เทลงไปได้เลยนะ เขาจะมีผงสำเร็จรูปอยู่แล้วที่เป็นซองๆนะครับ ที่สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งไอ้กรดประเภทนี้มันจะกัดพวกคราบไขมันนะ เช่นเส้นผมอะไรพวกนี้หรือคราบโปรตีนต่างๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอะไรไปอุดตันประเภทนี้ก็มันจะกัดกร่อนได้ แต่ที่สำคัญเลยเราต้องระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนมือโดนตาโดนอะไรก็อันตรายหมดเลย เวลาไปซื้อก็ควรจะใช้ให้หมดภายในทีเดียวนะ ไปวางไว้ที่สูงๆหล่นลงมาอันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัดแล้วก็ต้องอย่าให้โดนมือแล้วก็เทลงไปตรงๆนะครับ แค่นี้เองนะสำหรับโซดาไฟซึ่งสามารถหาซื้อมาใช้ได้ไม่ยากนะครับ ก็เทลงไปเสร็จสักพักหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเทน้ำลงไปเท่านั้นเอง ก็เป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากเลยนะ แต่ว่าก็ต้องเสียเงินหน่อยอันนี้นะครับ วิธีที่2ครับในการแก้ปัญหาท่อตันแบบง่ายๆ ก็คือ บางคนเนี่ยมีที่ปั๊มส้วมนะก็อาจจะใช้ที่ปั๊มนั้นนะปั๊มลงไปในบริเวณที่ท่อน้ำอุดตันนะ เช่นอาจจะปั๊มลงไปในบริเวณอ่างล้างหน้านะที่มันมีจุกนะครับ หรือบริเวณที่ท่อตันนั้นก็จะมีส่วนช่วยนะครับ โดยการปั๊มขึ้นปั๊มลงปั๊มขึ้นปั๊มลงนะครับ ก็สัก10 ครั้งแล้วกัน แล้วก็ดึงเอาสิ่งที่อุดตันในท่อขึ้นมา ก็จะเป็นวิธีหนึ่งแบบง่ายๆ ในการที่จะช่วยแก้อาการท่ออุดตันได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ 3 ครับ อันนี้เป็นสูตรนะยังไม่เคยใช้ก็คือการใช้น้ำส้มสายชูบวกกับเบกกิ้งโซดานะหากเกิดปัญหาท่ออุดตันนะก็แนะนำให้เทเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งถ้วยตวงลงในท่อแล้วก็เทน้ำส้มสายชูอีกประมาณครึ่งถ้วยตามลงไปทิ้งไว้สักพักนะครับจากนั้นก็ใช้น้ำร้อนนะราดลงไปในท่อซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับก็ต้องลองไปทำกันดูนะซึ่งโดยปกติเบกกิ้งโซดาเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียวเชียวละครับแล้วก็มีน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำร้อนด้วยวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่อาจจะไม่ได้เสียตังค์มากนะน้ำส้มสายชูก็น่าจะหาได้อาจจะเบกกิ้งโซดา ก็หาซื้อได้นะแล้วก็น้ำร้อนนั่นเองครับ วิธีที่4ครับใช้เบกกิ้งโซดาและเกลือ วิธีคล้ายกับวิธีที่ว่ามาเนี่ยครับแต่ว่าเปลี่ยนจากน้ำส้มสายชูเป็นเกลือนะครับโดยเทเบกกิ้งโซดาประมาณ1ถ้วยตวงและเกลือลงไปครึ่งถ้วยตวงลงไปในท่อปล่อยทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับจากนั้นค่อยเทน้ำร้อนลงไปในท่ออีกประมาณ2ถ้วยตวงนะอันนี้ก็เป็นสูตรนะผมสรุปอีกครั้งหนึ่งเริ่มคือเทเบกกิ้งโซดา1ถ้วยนะครับจากนั้นก็เทเกลือเข้าไปครึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้1คืนจากนั้นก็เทน้ำร้อนลงในท่ออีก2ถ้วยตวงนั่นเองแหละครับอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะแก้ปัญหาท่อน้ำตันได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวเชียวละครับ ต่อมาวิธีที่6ครับอาจจะต้องใช้ skill เรื่องช่างสักนิดหนึ่งนะก็คือโดยปกติแล้วสิ่งอุดตันมันจะไป ติดอยู่ตรงบริเวณข้อต่อด้านล่างครับเราก็ใช้วิธีการถอดท่อน้ำออกมาทำความสะอาด หากท่อน้ำทิ้งเป็นอ่างล้างหน้านะแล้วอ่างล้างจานเนี่ยหรืออ่างล้างหน้าอ่างล้างจานก็เหอะเวลาเกิดอุดตันแบบขั้นหนักนะก็แนะนำให้ถอดท่อน้ำออกมาทำความสะอาดก็จะเป็นการดีครับก่อนอื่นก็ปิดวาล์วน้ำให้น้ำหยุดไหลนะแล้วก็นำถาดเนี่ยมาลองไว้ใต้ท่อน้ำจากนั้นค่อยๆถอดนะครับท่อน้ำตรงข้อต่อระหว่างอ่างกับผนังออกมาทีละส่วนจากนั้นก็ใช้แปรงสีฟันขัดถูทำความสะอาดสิ่งสกปรกให้หมดจดเลยนะจากนั้นแล้วก็ นำไปปิดนะครับ ตรง ปิดลงไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะส่วนมากสิ่งสกปรกมันจะติดอยู่ตรงท่อตรงนี้แหละแล้วก็จะเป็นซากสิ่งต่างๆที่มันลงไปในท่อแล้วก็ทำให้อุดตันนั่นเองวิธีนี้อาจจะใช้ skill นิดนึงนะเพราะว่าอ่างล้างหน้าหรืออ่างซึ้งอ่างล้างจานเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการไขนะซึ่งจะต้องใช้อุปกรณ์ช่างนิดหน่อยแต่ว่าอันนี้อาจจะได้ผลเยอะทีเดียวเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาของที่มันอุดตันบริเวณนั้นออกมาได้เยอะมากทีเดียวเชียวละครับ ต่อมาครับวิธีที่ 6 แล้ว วิธีที่ 6 ก็เป็นการใช้อุปกรณ์ช่วยนะบางคนใช้ไม้แขวนเสื้อในการทะลวง เพราะว่าถ้าเกิดเรามองเห็นเศษขยะที่อุดตันในท่อก็ให้นำไม้แขวนเสื้อออกมาคลายออกเป็นลวดยาวๆนะครับงอปลายขึ้นเล็กน้อยเพื่อทำเป็นตัวตะขอเกี่ยวจากนั้นก็นำลวดด้านที่มีหัวเนี่ยเกี่ยวหย่อนลงไปในท่อเพื่อเกี่ยวเศษขยะที่อุดตันท่อขึ้นมานะก็ถือว่าเป็นวิธีที่ ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูนะจริงๆแล้วเพราะว่าไม้แขวนเสื้อเก่าๆเนี่ยเราก็อาจจะมีนะที่สามารถดัดเป็นตะขอแล้วเราก็เกี่ยวขึ้นมาเราอาจจะได้ซากเส้นผมมาเป็นกระจุกเลยทีเดียวเชียวละครับแล้วก็จะทำให้การอุดตันนั้นหายไปได้นะนี่ก็คือใช้อุปกรณ์แบบง่ายๆที่ apply ได้ในบ้านนะแต่ถ้าเกิดไอ้กรณีนี้คือเรามองเห็นสิ่งที่มันติดอยู่นะแต่ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์อื่นช่วยนั่นเอง ต่อมาวิธีที่7ครับวิธีที่7ก็คือใช้งูเหล็ก เคยเห็นไหมครับอุปกรณ์งูเหล็กมันจะเป็นสายยาวๆนะแล้วก็เป็นสปริงนะครับซึ่งตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทหรอกก็สามารถที่จะหาซื้อมาแล้วก็ใช้เนี่ยเป็นลักษณะงูเหล็กหรือสายทะลวงท่อก็ได้ที่เขาเรียกว่างูเหล็กนั่นแหละสอดเข้าไปในท่อที่อุดตันเมื่อเจอสิ่งอุดตันแล้วก็ใช้งูเหล็กทะลวงเข้าไปพร้อมกับเปิดน้ำทิ้งหรือกดชักโครกให้ไล่สิ่งสกปรกตามไปด้วยเท่านั้นเองนะก็เป็นวิธีที่ไม่ยากแต่ต้องใช้อุปกรณ์นะซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ถ้าหาซื้อจริงๆก็ไม่ได้แพงอะไรก็สามารถที่จะหาซื้อมาลองใช้แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ผลนะถ้าเกิดพวกตรงที่ติดเนี่ยมันเป็นพวกข้อต่อต่างๆครับบางทีเราจิ้มลงไปมันไม่ถึงนะมันถ้าเป็นซากพวกซากไขมันซากเส้นผมอะไรแบบเนี้ยหรือซากพวกโปรตีนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้พวกโซดาไฟในการกัดเพราะว่ามันสามารถที่จะทำลายซากพวกนั้นออกไปได้นะแต่งูเหล็กถ้าเกิดทะลวงไปถึงมันก็ช่วยได้เหมือนกันนั่นเองครับ คราวนี้มาวิธีที่8กันบ้างละโอ้วิธีที่8ครับ วิธีที่8ก็บอกว่าใช้เอนไซม์นะ คือมีผลิตภัณฑ์น้ำเอนไซม์ที่มีวางขายตามห้างนะครับซึ่ง สามารถนำมาเพื่อทำความสะอาดท่ออุดตันได้ก็แนะนำให้เลือกเอนไซม์ที่เป็นลักษณะของออร์แกนิกแล้วก็ไม่ทำลายพื้นผิวของท่อน้ำนะครับพวกนี้ก็เราอาจจะศึกษาได้จากการอ่านตามฉลากของข้างขวดอย่างละเอียดนะจากนั้นก็ใช้วิธีการปล่อยเอนไซม์ทำงานโดยการทิ้งไว้1คืนแล้วก็ค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งในตอนเช้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้อุปกรณ์นะซึ่งก็เป็นเอนไซม์ที่ช่วยในการขจัดท่อตันได้ นะครับ คราวนี้เรามาถึงวิธีที่9กันแล้ว วิธีสุดท้ายแล้วครับวิธีสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าเอาวิธีง่ายๆคือใช้น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือเป็นหนึ่งสูตรที่ช่วยในการกำจัดสิ่งอุดตันแบบไร้สารพิษได้เลยนะเพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยเราสามารถที่จะหาได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ใช้เกลือร่วมด้วยนั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าใช้เกลือขนาดครึ่งถ้วยตวงนะแล้วก็น้ำส้มสายชูอีกครึ่งถ้วยตวงครับแต่บางสูตรก็มีให้ใส่เรื่องของเบกกิ้งโซดาลงไปครึ่งถ้วยตวงด้วยทิ้งไว้10 นาทีนะจากนั้นก็ใช้น้ำเดือด ใส่เทลงไปนั่นเองเพื่อล้างคราบไขมันที่ติดอยู่ในท่อแล้วก็จะกำจัดสิ่งสกปรกให้หมดไปเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีเกลือครึ่งถ้วยโซดาเบกกิ้งโซดาครึ่งถ้วยน้ำส้มสายชูอีกครึ่งถ้วย3อย่างนี้แหละแต่เทแล้วก็ทิ้งไว้นะก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราค่อยใช้น้ำเดือดเนี่ย ราดลงไปก็จะเป็นส่วนช่วยในการที่จะกำจัดสิ่งสกปรกให้หมดไปด้วยนะรวมทั้งคราบไขมันที่ติดอยู่เพราะเบกกิ้งโซดาเนี่ยช่วยขจัดกลิ่นอีกด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นสูตรที่หลายๆอย่างก็ไม่ได้ยากนะสามารถที่จะหาซื้อมาลองทำได้แล้วอันไหนเกิด ผลที่ดีก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก็ถือเป็นวิธีการที่น่าสนใจในการที่จะ แก้ปัญหาพวกอาการท่อตันต่างๆได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ9วิธีแก้ปัญหาท่อน้ำตันแบบง่ายๆและได้ผลนั่นเองละครับ ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMart สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ